วัสดี เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ผมก็กำลังเดินทางไปวัดบ้าน มะเดื่อใช่ไหมหรือเปล่าครับก็กำลังขี่มอเตอร์ไซค์นะครับถูกต้องตามกฎหมายครับนี่ครับ <laughs> โอ้โหบ้านม่วงครับบ้านม่วงขี่มอเตอร์ไซค์ครับนี่เดี๋ยวเปิด จี พี เอส ไปครับไม่หลงแน่นอนครับ ก็ ฝากคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะครับก็ตาม ลุงพลไปนะครับลุงพลไปเขาให้ไปรถใหญ่แต่ไม่เป็นไรครับผมมีมอเตอร์ไซค์ไปครับไปขี่ไปได้ครับก็ไปเจอกันที่ <laughs> วัดมะเดื่อครับวัดมะเดื่อครับก็เดี๋ยวว่ากันไปครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ ก็จะติดตามไป ช่วยลุงพลป้าแตนแล้วก็พี่พันธุ์แล้วก็แม่ดาแล้วก็ น้องปุ๊แล้วก็พี่อนุวัฒน์อีกหลายท่านนะครับอีกหลายท่านนะครับก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นั่นเลยครับตอนนี้ก็อยู่ที่ไหนไม่รู้ครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมดู จี พี เอส จะหลงหรือเปล่านะ นี่ครับนี่อยู่นี่เซเว่นที่ไหนก็อยู่บ้านม่วงบ้านม่วงอยู่ครับบ้านม่วงออกมาจากบ้านแม่เพียรนะแล้วก็มาจากบ้านลุงพลเมื่อเช้าก็ ช่วยงานลุงพลนะครับช่วย ยกต้นไม้ครับต้นไม้ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งเอ้ย <laughs> เจ็ดโมงครึ่งเด้เจ็ดโมงครึ่งใช่ไหม อ่าเจ็ดโมงครึ่งถึงประมาณ สี่โมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงครึ่งเด้ ตอนเช้าเจ็ดโมงครึ่งงง ถึงอ่าสี่โมงเช้าก็เตรียมตัวอ่ารถตู้ของลุงพลเตรียมตัวที่พันใครต่อใครครับที่จะไปวัด มะเดื่อกันบ้านมะเดื่อนั่นแหละครับนั่นเลยครับก็ <laughs> ก็ยังไงดีครับไม่รู้จะหลงทางหรือเปล่าครับเพราะว่า น่าจะขับประมาณสองชั่วโมงหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจจะไปถึงกี่ทุ่มนะครับก็ เดี๋ยวก็ติดตามหมอหนุ่มนะครับว่าหมอหนุ่มจะไปถึงกี่ทุ่มนะครับว่าไม่ได้ไลฟ์สดครับเพราะว่าขับมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ อ่านี่นะครับนี่บรรยากาศดีครับนี่นี่ครับโอ้โห นี่บรรยากาศครับนี่มาช่องครับโอ้โหมอเตอร์ไซค์ครับนี่ครับเออนี่ฮะ นี่ไปเลยครับไปเลยครับด้านหน้าครับด้านหน้า ไม่รู้ว่าถนนหนทางเป็นยังไงครับ เดี๋ยว ก็ว่ากันใหม่นะว่าอีกกี่กิโลคนว่าไปไปไปแยกไหนเราก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าขับทางไปตาม จี พี เอส นะครับ จี พี เอส เราก็ไม่รู้หรอก <laughs> ไปแบบ ตาม จี พี เอส สิริสิรินำไปครับ ก็ขอบคุณลุงพลป้าแตนและขอบคุณยูทูบเบอร์หลายคนที่ดูแลหมอหนุ่มแล้วก็ขอบคุณแม่เพียรแล้วก็ขอบคุณคุณเดินทางตั้งแต่ภูเก็ตมาถึงสกลนครครับจำปาดงวานอนนิวาสกุลเดือคำมาโอ้โหแล้วก็ช่วยงานลุงครับก็ ลุงบอกให้อยู่นี่ก่อนครับอย่าเพิ่งกลับเลยป้าแตนบอกอย่าเพิ่งกลับเลยครับอ๋อครับครับก็จะช่วยงานได้เท่าที่เอ่อที่อยู่ครับที่อยู่ <laughs> ผมตอบไม่ได้เลยก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ช่วยดูคลิปหมอหนุ่มนะครับในการอาจะได้มีเงินมีทอง ได้ใช้จ่ายซ่อมรถนู่นนี่นั่นนะครับเพราะรถมันก็ไม่ค่อยดีก็ค่อยๆขี่ไปครับเดี๋ยวจะซ่อมรถ อีกนิดนึงครับเพราะว่าไอ้คอยคอยมันไม่ค่อยดีไอใช้ก๊อตเทปพันแล้วครับใช้ก๊อตเทปพันแล้วก็ หัวเทียนก็ต้องเปลี่ยนใหม่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อหัวเทียนด้านหน้าครับครับ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรครับพอรถมันก็ ไอ้บางโคนที่หน้าเขาถึงมันจะหลุดนะครับปูบาปูบาสั่นแล้วบางคนหน้า <laughs> บางคนหลังก็หลุดส่วนชุดสีนี่ชุดสีไปแล้วครับชุดสี เอ่อแตกเลยแตกแตกลายงาเขาเรียกแตกอะไรนะมันแยกออกจากกันครับเพราะว่าเดินทางมาไกลพันแปดร้อยโลหลงด้วยอะไรด้วยก็น่าจะประมาณ สองพัน โลถึง สามพัน โลหรือเปล่าไม่แน่ใจครับเพราะว่าชุดสีมันมันแยกออกกับจากกันแล้วผมก็เลยใช้กาวติดครับกาวตาช้างที่มันเป็นกาวลาเท็กซ์นะติดไปเลยครับไม่ต้องออกเลยครับ <laughs> กาวลาเท็กซ์เดี๋ยวก่อนนะผมใช้กาวลาเท็กซ์ติดนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวดูก่อนว่ามันหลุดหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึงครับแป๊บนึง รถผมนะเอเดี๋ยวดัง ทำตามกฎหมายครับใส่หมวกกันน็อกนี่ รถหมอหนุ่มครับเริ่มเดินทางแล้วครับ <laughs> เดินทางแล้ว นี่ <laughs> นี่ครับ <laughs> นี่เดินทางไป วัด ท่าบ้านมะเดื่อวัดบ้านท่ามะเดื่อครับนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูว่าชุดสีรถมันเป็นไงครับนี่ครับมันหลุดออกมาครับหลุดออกมาอ่าแยกออกมา ผมก็เลยใช้กาวลาเท็กซ์ <laughs> ปะเลยนะมันแตกแตกกันแตกออกมาแล้วแตกออกมาแล้ว
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวขวาไปยังถนนหมายเลขสองศูนย์เก้าหก
อ่านี่แตกมาแล้ว แตกมา ตรงนี้ตรงนี้ผมก็ใช้กาวลาเท็กซ์ติดตามมุมเลยนะที่มันแตกมาลาดไปเลยครับลาดไปเลย นี่ฮะลาดไปเลยครับ เนี่ยตามมุมเนี่ยผมใช้กาวลาเท็กซ์มันแยกมาเลยนะเนี่ยเนี่ย <laughs> แล้วผมก็ใช้นี่ไอ้อะไรรองไว้อ่ะอ่าเขาเรียกโฟมนะโฟม รองไว้เลยครับโฟมรองเท้าเพื่อไม่หลุดออกมาเพราะว่ามันเด้ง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  <laughs> ทุกอย่างเนี่ยมันมันแยกออกมาเลยครับ <laughs> ผมก็ไม่อยากจะพูดเหลามากครับเพราะว่าเออมันไม่อันตรายครับนี่ชน <laughs> บางคนน่ะ <laughs> หลุดหลุดมันหลุดแล้วมันดังกึกสั่นแล้วสั่นแล้ว <laughs> อะไรของมันเนี่ยรถมามาแค่นี้มันสั่นเลยสั่นเลยทำทำทนไม่ไหวเหรอ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดินทางต่อครับเดินทางต่อครับโอ้ยไปถึงที่ไหนอ่ะวัด บ้านมะเดื่อใช่ไหมครับรถสู้ๆครับหมอหนุ่มสู้ๆครับจะเดินทางไปที่ไปหาลุงพลป้าแตนครับเพราะว่าเขาเดินทางไปรถใหญ่เขาชวนไปกับผมไม่แล้วครับเดี๋ยวผมป้าแตนผมไป เอ่อป้าสวนผักกับเอ่อ <laughs> อะไรลุงช่างนะเดี๋ยวผมไป ไปรถใหญ่ครับไปรถใหญ่เอ้ยไม่ใช่รถใหญ่งงไปแล้วเบอร์แล้วผมไปมอเตอร์ไซค์ไปมอเตอร์ไซค์ผมครับนี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทรถไปเลยครับงงแล้วพูดไปพูดมางง <laughs> งง งงอ่าเบาต้นช่วยผมด้วยนะช่วยนำทางไปสู่ที่นู่นหน่อยนะว่าผมเจอกับเบาต้นนะเบาต้น <laughs> เบาต้นช่วยผมด้วยนะเบาต้นเดี๋ยวมันจะมืดแล้วเบาต้นนะโอเคเบาต้นเดี๋ยวเจอกันนะเอ้ยไม่ใช่เบาต้นไม่ได้เจอกันไปเจอกันเอ่อไปช่วยลุงพลกันอ่าไม่ใช่ตามทางผมไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะไปบ่าต้นไม่ใช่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  <laughs> คนเรื่องคนเรื่องเงี้ยบ่าวต้นบอกขำแล้วบ่าวตั้งบ่าวต้นก็คงขำไอ้หมอนุ่มจะไปบ่าวต้นไม่ได้ไปหมายถึงว่าบ่าวต้นช่วยคุ้มครองผมด้วยอะไรประมาณนี้โอเคบ่าวต้นครับบ่าวต้น โอเคไปเลยครับนี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเลยครับไปด้วยกันเลยโอเคเดี๋ยวสตาร์ทรถก่อนครับ สตาร์ทรถก่อนนะ <laughs> งงงงโอ้ยจะเดินหาทั้งทีไหมแหมลีลาเหลือเกินนะไว้หมอหนุ่มมันลีลามันลีลาลีลาเดี๋ยวจะไปถึงเมื่อไหร่ไม่รู้นะจะกลับแป๊บนึงนะครับ โอ้ยเหนื่อยขนาดพูดยังเหนื่อยนะ เดี๋ยวก่อนนะครับโอเคไปต่อไปต่อสตาร์ทรถก่อนรถติดไหมเนี่ย เอ้ยเอาบรรลัยแล้ว โอ้โหเมื่อกี้ไม่ติดด้วยเราไม่ติดแล้ว <laughs> เราจะไม่ติดมันก็เออเออสยองเลย เดี๋ยวก่อนนะมีอะไรหล่นหรือเปล่าวะอะไรหล่นหรือเปล่าวะเดี๋ยวคำคำก่อนกระเป๋าตังค์หรือว่าเดี๋ยวไม่มีตังค์เติมน้ำมันตัวเลยอ่าเอาโทรศัพท์ยังอยู่เออเครื่องอยู่เอ้ยอยู่บนมือเนี่ยแบบโทรศัพท์อยู่ทำไมเอ้ยโทรศัพท์อยู่บนมือจะไปถามโทรศัพท์ทำไมเริ่มงงงงกับตัวเอง <laughs> บ่าวต้นก็ไม่ช่วยเลยบ่าวต้นเนี่ย ไม่ช่วยเลยตติตังค์หมอหนุ่มไปแล้วเนี่ยนะ เออ เออนะนะบ่าวต้นนะเจอกันเจอ เอ้ยขี่มอไซค์บ่าวต้น อ่า เป็นไงครับเป็นไง เดี๋ยวกันนะโอเคโอเคโอเค เจอกันเจอกันนี่ครับ เอออากาศหนาวมากครับหนาว อากาศหนาวมากเลย <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วใครมานี่ครับป่าไม้เยอะแยะครับวิ่งไปครับมอเตอร์ไซค์ครับผมไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับกินไก่ย่างอร่อยประมาณนั้นเลยครับครับผม นี่เลยไปแล้ว มีคนนำทางไปแล้ว <laughs> แล้วเจอกันนะครับแล้วเจอกัน <laughs> โอ้คนนำทางไปแล้วครับผม โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอากาศเย็นๆหมอกครับมีหมอกครับหมอกหมอกหรือฟันรถหรือว่าเอ่ออะไรเนี่ย สมศรีรีสอร์ทโอ้รีสอร์ทเดี๋ยวสมศรีรีสอร์ท มีฝุ่นละออง นี่ครับโอ้โหเจ้าจอ <coughs> มุน โอ้โห ที่ไหนแน่ โอเคโอเคครับเดี๋ยวผมจอดรถจอดรถก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เช็คเช็คก่อนเช็คเช็คในหมวกอะไรมันเข้าเข้าหัวผม แป๊บหนึ่งนะครับอะไรมันเข้าหัวผมวะเดี๋ยวก่อนเอ้ยโทษทีครับอะไรมันวิ่งเข้ามาข้างในเดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย อะไรมันวิ่งเข้าในไหนวะก่อน เออออกมาออกมาออกไปเออออกไปเลยก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเมื่อกี้อะไรเข้าหัวผมไม่ดีไม่เข้าหู <laughs> ตัวอะไรนะแมลงแมลงนะแมลงแมลงอ่า <laughs> แมลงอะไรก็ไม่รู้แถวนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับโอเคโอเคโอเคแล้วแล้วเจอกันครับนี่ครับ แหมเดี๋ยวก่อนนะอ๋อหมวกกันน็อกวางก่อนเช็คก่อนว่ามีอะไรหลุดหลวมอะไรหรือเปล่าไฟเฟย อ้าวโอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันครับที่บ้าน <laughs> บ้านอะไรบ้านบ้านมะเดื่อไอ้วัดวัด บ้านมะเดื่อนะแล้วเจอกันครับนี่มอเตอร์ไซค์แกวีโน่เปิดไฟครับเพื่อความปลอดภัยครับ แล้วเจอกันที่วัดบ้านมะเดื่อไปเลยยูฮู